สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูหญิงนะคะก็มีตัวอย่างการติดสื่อการสอนลงบน ป๊อปอัพ นะคะ จาก คอมเมนต์นะคะว่าขอดูตัวอย่างการติดสื่อการสอนหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่สำคัญในการ ทำนะคะก็คือจะใช้ พลาสติกนะคะพลาสติกเคลือบแล้วก็เครื่องเคลือบนะคะที่เห็นนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ เตารีดนะคะครูใช้เตารีด นะคะ ก็จะมีคลิปตัวอย่างให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำ คำศัพท์นะคะที่เราปริ้นออกมาจาก คอมพิวเตอร์นะคะ เราก็เอามาใส่แผ่นเคลือบนะคะ บางคนอาจจะใส่ลงไปเลยนะคะ แต่ว่าคุณครูหญิงนะคะจะนำคำศัพท์นะคะไปตัดเป็นคำๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยนำมา ใส่แผ่นเคลือบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่คำศัพท์นะคะ ลงบนแผ่นเคลือบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เปิดเครื่องรอไว้นะคะ แล้วเราก็เอาเข้าเครื่องก็จะได้ลักษณะแบบนี้ออกมานะคะ ก็จะเป็นสีใสๆนะคะ มันก็จะทนนะคะ จากนั้นเราก็ไปตัดเป็นคำๆนะคะ แล้วเราก็จะใช้กาวสองหน้านะคะ ติดก่อนนะคะ ถ้าเป็นกาวสองหน้าบางมันจะหลุดง่ายนะคะ ก็ใช้กาวสองหน้าหนานะคะ แล้วก็ติดกาวสองหน้าหนาลงไปเลยค่ะ ติดตามจุดจุดที่เราจะติดก็ ลองดูว่า มันวางได้ไหมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เรา ติดคำศัพท์ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะ ตกแต่งนะคะด้วยต้นไม้ดอกไม้นะคะ แล้วแต่ สไตล์ของเรานะคะว่าเรา ชอบสีสวยงามขนาดไหนนะคะ คุณครูหญิงก็สไตล์เรียบๆนะคะ คำศัพท์นะคะ อาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้คุณครู เป็นคำศัพท์ชั้นป สาม นะคะ ก็คือ เราปริ้นมาเยอะมากนะคะ เพราะว่าคำศัพท์ป สาม เป็นพันๆคำนะคะ ก็ ปริ้นนะคะ แล้วก็เอามาติดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ ด้วยต้นไม้นะคะ ด้วยก้อนเมฆของเรานะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ลองไปทำดูนะคะ แต่ละท่านอาจจะมีไอเดียที่สวยงามกว่าครูนะคะ คุณครูหญิงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ